สายฟ้าพายุแอบิเกลใส่ชุดไทยในวันลอยกระทง น่ารักสดใสทั้งครอบครัวเลยจริงๆสำหรับครอบครัวของซุปตาสาวชมพู่อารยา กับสามีนักธุรกิจน็อตวิศรุตและลูกๆทั้ง 3 คน อย่างน้องสายฟ้า พายุ และแอบิเกล โดยมักจะมีโมเมนต์น่ารักของทั้ง 5 คนพ่อแม่ลูกออกมาเสมอ และอย่างที่แฟนๆรู้กันดีว่าบ้านนี้เขาตามเทรนด์กันสุดๆ อย่างเมื่อวานที่เป็นวันลอยกระทง ชมพู่ก็จับลูกทั้ง 3 คนมาแต่งชุดไทยแบบจัดเต็ม บอกเลยค่ะว่า 3 พี่น้องนั้นจัดเต็มมากๆ โดยพี่สายฟ้ากับพี่พายุใส่ชุดไทยที่เป็นเสื้อแขนยาวสีขาว กางเกงสีน้ำเงิน ส่วนทางด้านของสาวน้อยเอบิเกลก็มาพร้อมกับเสื้อคอกระเช้าผ้าถุงลายไทยสุดน่ารัก และก็ไม่ลืมโบอันใหญ่ด้วย แถมยังมีโมเมนต์น่ารักที่พี่ชายทั้งสองคนนั้นดูแลน้องด้วย อย่างพี่สายฟ้าก็ช่วยจัดโบให้น้องสาว ส่วนพี่พายุก็ทั้งอุ้มทั้งกอดน้องสาวอยู่ตลอดเลย โอ้ยเชื่อแล้วว่าทั้งรักทั้งเห่อน้องสาวจริงๆ